ถ้าเจอติ่งปลิ้นตรงนี้เยอะๆนะครับ โอกาสแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ครับรอยปลิ้นตรงนี้นะครับนะสอนวิธีในการดูเหรียญเมตตาหลวงปู่สิมเนื้อเงินปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับนะปลายหางตาจะมีเส้นคมๆเล็กๆวิ่งเข้ามาชนจะเป็นเส้นคมๆเล็กๆครับวิ่งเข้ามาชน นะครับเห็นไหมครับเม็ดตาซ้ายมือเรานะครับจะมีขีดเล็กๆครับในตาวิ่งไปชนนะครับขีดออกจากตาซ้ายไปชนเหรียญจะต้องเป็นแอ่งกระทะค่อยๆสโลปลงมาเป็นแอ่งกระทะจะมีเส้นขีดคมๆครับตรงบริเวณนี้ครับแนวขวางคมๆครับซ้ายมือศีรษะปู่สิมครับจะมีเส้นสายฝนวิ่งลงมาคมๆครับนะครับเห็นไหมวิ่งลงมาคมๆตรงนี้ด้วยครับ พระทุกองค์นะครับจะมีตอกโค้ดแล้วก็ตอก number เป็นเลขฟอนต์ไทยนะครับนะพลิกด้านหลังมาครับถ้าเจอติ่งปลิ้นตรงนี้เยอะๆนะครับโอกาสแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ครับรอยปลิ้นตรงนี้นะครับนะทุกเหรียญจะต้องมีรอยตุงรอยตุงจากการต่อโค้ดด้านหน้าคำว่าปล่องตรงนี้ครับจะมีเส้นสายฝนวิ่งใน ร่องตัวหนังสือคมๆครับ เส้นสายฝนวิ่งคมๆขอบนี้ครับจะมีเส้นแตกซ้อนเป็นเส้นแตกซ้อนตรงขอบเห็นไหม ผิวตามขอบจะย่นเหมือนหนังช้างครับจะย่นย่นเหมือนหนังช้างพลิกขอบตัดฝั่งซ้ายครับจะเป็นตัดแบบครึ่งหนึ่งฉีกขาดครึ่งหนึ่งฉีกขาดใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่านะครับนะหลักหมื่นนะครับนะ